งานงอกต่อนุ๊ก ธนดลเจอแฟนเก่าขยี้ดราม่าอ่านแล้วร้องอุ๊ยเลย กลายเป็นดราม่าร้อนๆขึ้นมาอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่จิ้นชื่อดัง นุ๊ก ธนพล ศิริแวว กับปาย ฉัตรนภา หรือที่เรียกกันว่านุ๊กปาย ที่วานนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม มีการแถลงลดสถานะคู่จิ้น พร้อมเคลียร์ดราม่ากรณีภาพหลุดกล้องวงจรปิดมีผู้หญิงมาหานุ๊กที่บ้านจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นถึงหนุ่มนุ๊ก ล่าสุดแฟนเก่าของหนุ่มนุ๊กที่เคยมีประเด็นร้อนแรงกันก่อนหน้านี้ แอนนาก็ได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมโดยโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมมีใจความว่า เราเคยคบแล้วเลิกไปครั้งหนึ่งเพราะเรื่องผู้หญิง วันที่มาขอโอกาสเราก็ยอมให้โอกาสเพียงเพราะคำพูดที่แสนหวาน จะไม่ทำแบบเดิม แต่ก็ผิดเองที่เราโง่ให้โอกาสสุดท้ายก็ต้องมาเจอและจบแบบเรื่องเดิมๆไม่ชอบเราไม่เป็นไรมองเราเป็นคนร้ายแต่หวังว่าคงจะเข้าใจเรามากขึ้น วันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมรักใครรักมากทุ่มเทและซื่อสัตย์ไม่ได้มองที่ฐานะเข้าใจในงานเป็นอย่างดีใจกว้างให้กับทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องผู้หญิงถ้าจับได้หรือรู้ว่ามีเรื่องนี้เข้ามาเราเดินออกมาเองเลยไม่ต้องรอครั้งที่สองครั้งที่สามเพราะการมีคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ตั้งใจตอนนั้นฉันร้องไห้ในสิ่งที่หลายคนไม่รู้พูดได้เท่าที่พูดหลายคนรุมด่ามองฉันตัวร้ายขี้อิจฉาฉันเจ็บตรงไม่เคยอิจฉาที่เขามีแต่ฉันเจ็บที่ฉันตั้งใจรักแล้วได้ความเจ็บกลับมาเลยอยากจะแวะมาบอกว่าทุกวันนี้มีความสุขมากๆในชีวิต ไม่ต้องโกหกใครเพื่อเงินและที่สำคัญไม่ต้องระแวงเรื่องเดิมๆขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจเสมอมานะคะไม่ได้ตอกย้ำความผิดพลาดใครไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่ทุกคนล้วนมีบทเรียนเป็นของตัวเองสตอรี่สุดท้ายขอบคุณค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ